ได้ไหมเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นต้นที่
มาดูกันว่าจะได้กี่เม็ด อันนี้ ไหน
ฝักเม็ดมะค่าแต้เป็นแบบนี้ เป็นหนาม
ตายแล้ว จะเห็นหรือเปล่าเนี่ย ปฏิบัติการหา
นี่ต้น นี่ต้นมะค่าแต้
มีคนถามว่าเก็บยังครับ ฝนสะไป โอ้ย นี่ไง แล้วมันจะเกิดไหมเนี่ย เออ อย่างเงี้ย
เออ อย่างนี้ไม่แน่
ไหนดูดิ จะเกิดไหม
ดูเอาไปหมดแล้วนะ เป็นยังไง เกิด
แต่มันเป็นตึงๆ เลย เออ อันนั้นน่ะ เออ อันนั้นน่ะ เออ อันนั้นน่ะ
เก็บไว้เรื่อย
ดูบรรยากาศทุกคน บรรยากาศบึงแก่นนคร อันนั้นวัดพระธาตุอารามหลวง วัดหนองแวง เจดีย์เก้าชั้น คะ อ๋อ ไม่ค่ะ เก็บเม็ดมะค่า เอาไปเพาะ